เขาจับผิดเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าภาพที่ออกไปแล้วมันอาจจะ บ่งบอกถึงความไม่พอใจเนี่ยนะครับก็ขอโทษด้วยแต่ว่าไม่ได้ไม่พอใจอะไรเลยเพียงแต่ว่า วินมอเตอร์ไซค์อ่ะเขามีประเด็นหลายประเด็นเหลือเกินใช่ไหมครับผมก็ต้องรีบจดเพราะเดี๋ยวตอบคำถามเขาไม่ได้ มันเป็นเรื่องการทำงานเขียนไปหมึกมันหมดผมก็บอกว่าหมึกหมดก็ผมไม่ได้ขว้างผมก็วางลงผมก็ปล่อยลงบนโต๊ะเฉยๆ นะครับก็เข้าใจว่าเป็นบุคคลสาธารณะการทำอะไร ต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะภาพที่ออกไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการสะท้อน ความรู้สึกของเราเองแต่ว่าคนที่ดูอยู่ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ก็กราบขอโทษและจะพยายามระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นครับ
คราวหลังต้องเตรียมปากกามาใหม่
ต้องเตรียมหลายเรื่องเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบปากกาที่มัน กดข้างๆชอบกดข้างบนมากกว่าเพราะเขียนไปแล้วมันก็หลด นึกออกป่ะครับมันมีตรงที่หนีบอะแล้วกดไปกดมาคงต้องเตรียมหลายเรื่องครับเรื่องกระดาษเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยแผ่นรองด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ
นัดทานข้าวเที่ยงกับรัฐมนตรีของพรรคเที่ยงนี้มีประเด็นอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีเป็นพิเศษครับก็คงพบปะพูดคุยกันกินข้าวกันธรรมดาครับ อย่างที่บอกก็ให้ พูดคุยกันจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นเข้าใจถึงสไตล์การทำงานของแต่ละท่านนะครับเพราะผมเองผมก็มาจากภาคธุรกิจด้วย นะครับการทำงานกับภาคการเมืองหรือสสเองก็อาจจะยังไม่ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันก็ต้องพูดคุยกันให้ดีนะครับ
พรุ่งนี้พลเอกก็จะเดินทางเช้า
ใช่ครับเข้านี่ตอนเช้าเลยครับซึ่งเขาหมายกำหนดมาให้ไปถึงทำเนียบเวลา 10:30 น.นะครับก็คงรีบเข้าไปนะครับ
เรื่องงบประมาณนี่ งบของปีหน้าจะทำไม่ทันจะมี ปัญหาในการทำงบปีต่อไปต้องพูดเรื่องอะไรไหมคะ
ไม่ยังไม่ได้พูดคุยไปไกลขนาดนั้นนะครับปัญหาเรื่องงบประมาณไม่เคยบอกว่ามีปัญหา นะครับเพียงแต่บอกว่าอาจจะมีการช้าไปได้บ้างแต่ว่า เราอาสาเข้ามาบริหารจัดการประเทศแล้วนะครับเราก็มีขีดจำกัดเราก็ต้องทำไปให้ได้ครับ เรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องพูดคุยกับทางคณะรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับ
ไม่กระทบต่อนโยบายของดิจิทัลวอลเล็ตปีหน้า
ไม่แน่นอนครับไม่แน่นอนครับแล้วก็ที่มีการ จากนักวิชาการที่ออกข่าวไปว่าจะมีการทยอยจ่ายทีละ 2-3 พันบาทไม่ใช่เป็นครั้งเดียวครับ ยืนยันครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์นะครับของคุณเศรษฐาทวีสิน
ใช่ครับก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นครับผมคิดว่าการใช้คำพูดเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับไปรื้อไปอะไรพวกนี้หรือว่า มันฟังแล้วมันไม่ใช่อ่ะนะครับ ให้ทุกคนสบายขึ้นให้เข้ากับบริบทของการทำงานสมัยใหม่ขึ้น นะครับลดช่องว่างระหว่าง ฝ่ายบริหารกับประชาชนผ่านสื่อมวลชน ผมว่าใช้คำนี้จะดีกว่านะครับ เดินผ่านไปครับเดินไปดูด้วยครับ ครับเข้าใจครับเข้าใจหมดเลยครับ ครับ เข้าใจถึงความยากลำบากอยากให้สบายครับ เมื่อกี้บอกอะไรนะ
ครับผมก็นี่เป็นการสัมภาษณ์ของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการทำงานเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาก็ไปพบกับทางผู้นำเหล่าทัพนะครับที่โรงแรมโรสวูดนะฮะไปพูดคุยกันหลากหลายประเด็นแล้วก็มีการพูดคุยกัน คุณเศรษฐามีการตอบคำถาม สื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับประเด็น เรื่องของการที่เมื่อวานนี้ที่ไปพบวินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มีท่า ที่คุณเศรษฐาเนี่ยไปโยนปากกานะครับแล้วก็สื่อมวลชนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีการแสดงความคิดเห็นอย่างพอสมควรนะครับเกี่ยวกับกรณีเรื่องของการโยนปากกาของคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาก็กล่าวขอโทษนะครับถ้าหากภาพที่ออกไปแล้วดูไม่ดีนะครับโดยคุณเศรษฐาได้ระบุว่า ปัญหาของพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์มีมากนะครับตัวเองกำลังจด กระดาษอยู่นะครับจดข้อมูลลงบนกระดาษแต่เมื่อปากกาไม่ติด ก็จึงโยนลงบนโต๊ะนะครับไม่ได้เขวี้ยงหรือว่าไม่ได้ปาใส่ใคร ก็ตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะนะครับก็ถือว่า ต้อง ถูกจับตาทุกอิริยาบถอยู่แล้วนะครับถ้าอันไหนไม่สบายใจคุณเศรษฐาก็ระบุว่าขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้ของทางพรรคเพื่อไทยนะครับมีประเด็นเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต หลังจากที่อาจารย์กิติลิ่มสกุลนะครับก็ถือว่าเป็นนักวิชาการแล้วก็เป็นทีมงานของพรรคเพื่อไทยไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ อาจจะต้องจ่ายเป็นรายงวดอันนี้เป็นความเห็นของอาจารย์กิติลิ่มสกุลแต่ทางโซเชียลมีเดียของพรรคเพื่อไทยนะครับอย่างเป็นทางการ นะครับระบุว่า ในส่วนของการจ่ายเงินดิจิตอลวอลเล็ตนั้นนะครับก็จะจ่ายเป็นก้อนเดียวเพื่อสร้างพายุทางเศรษฐกิจนะอันนี้มีการชี้แจงอย่างเป็นทางการแล้วจากพรรคเพื่อไทยในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของ เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับจะจ่ายเป็นก้อนเดียวคือ 10,000 บาทนะครับเพื่อสร้างพายุทางเศรษฐกิจแล้วก็ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจกันกับพี่น้องประชาชนนะครับ สำหรับภารกิจของคุณเศรษฐาในวันนี้